เป็นเรื่องที่ว่าครูดอยได้เจอมากับตัวเอง เพิ่งสดๆใหม่ๆฮ้อนๆเนาะพี่น้องเนาะก็อยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ฮู้ได้ฟังนำกัน เพื่อที่ว่าจะเป็นคติเตือนใจ โดยเฉพาะแม่นคนไทยนะพี่น้องเนาะโดยเฉพาะแม่นพี่น้องทางฝั่งไทยเฮาเนาะ สบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเนาะ ก็ คือมื้อนี้ตื่นมาแต่เช้าๆเนาะพี่น้องแล้วก็ครูดอยมีเรื่องที่ว่าอยาก อยากแจ้งแล้วก็อยากเล่าให้ พ่อแม่พี่น้อง หลายๆคนได้รับรู้แล้วก็ได้ฟังนำกัน เพื่อที่ว่าจะเป็นเครื่องที่ว่าสติเตือนใจ ให้พ่อแม่พี่น้องหลายๆคนเนาะ ครูดอยเชื่อว่าถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้อง หลายๆคนที่ว่าได้ฟัง เรื่องที่ว่าครูดอยจะเล่าต่อไปนี้ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นำบรรดาพ่อแม่พี่น้อง บ่ บ่มากก็น้อยเนาะโดยเฉพาะแม่นพี่น้องที่อยู่จากฝั่งไทย ที่ว่า น่าเป็นห่วงที่สุดเนาะพี่น้อง ก็คือครูดอยได้เจอกับตัวเองพี่น้องก็คือ ตามครูดอยคิดน่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ว่าจะมา มาตั๋วนะเนาะพี่น้องเนาะก็คือ ช่วง มื้อก่อนน่ะเนาะก็คือมี มีผู้ชายคนหนึ่งพี่น้องที่ว่าได้ แชทมาหาครูดอยทาง Messenger เนาะทาง Facebook แล้วก็ครูดอยก็คิดว่าเป็น เอฟ ซี ของครูดอยที่อยู่จากฝั่งไทย คืออยากจะแชทมาเล่นนำครูดอยแชทมาถามเรื่องข่าวข่าวหรือว่ามาถามเรื่องการเป็นอยู่มันหยังนะครูดอยก็แชทไปเนาะเพราะว่าคิดว่าเป็น เอฟ ซี หลังจากแชทมื้อที่หนึ่ง แล้วก็ น้อยหนึ่งเนาะแล้วก็มิดไปแล้วก็มาเมื่อคืนครูดอยนอนแล้วก็แชทมาตืมเนาะ เดี๋ยวครูดอย จะให้พี่น้อง ได้เบิ่ง สิ่งที่ว่าเพิ่นแชทเมื่อคืนเนาะพี่น้อง นี่ คือน่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามที่ครูดอยคิดเนาะ นี่คือเพิ่นแชทมาแล้วเป็น เป็นภาษาไทยเนาะพี่น้องแล้วก็เป็นภาษาไทยแล้วก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นนั้นเป็น เป็นคนไทย เนาะแล้วก็อยากรู้จักนำครูดอย เนาะ เดี๋ยวครูดอยจะอ่านให้พี่น้องได้ฟังเนาะนี่คือ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับเป็นเพื่อนครับ ผมอยู่ไทยนายอยู่ที่ไหนเนาะคือทำอิฐละแม่น เขาละแม่นส่งคำขอฮ้องมาเป็นเพื่อนครูดอยเนาะครูดอยก็รับไปแล้วก็หลังจากนั้นเพิ่นก็แชตมาเนาะทักทายมาเนาะแล้วเขาถามว่าครูดอยอยู่ที่ไหนครูดอยว่าอยู่ลาวเนาะครูดอยก็ตอบตามความจริงว่าครูดอยนี่อยู่ลาวเนาะแล้วเพิ่นก็ตอบมาตืมเนาะยินดีที่ได้รู้จักนายชื่ออะไรเนาะครูดอยก็ตอบว่าตามในเฟซเลยเนาะตามในเฟซแล้วคุณล่ะแล้วเพิ่นก็ตอบว่าชื่อเอกเนาะนี่ชื่อเอกแล้วครูดอยก็ยกโป้ใส่แล้วก็ครูดอยก็บอกให้ส่งรูปมานะเนาะส่งรูปมาให้ดูหน่อยครับครูดอยบอกว่าส่งรูปมาให้ดูหน่อยครับเนาะแล้วก็เจอคำถามตัวนี้เนาะแล้วก็เพิ่นก็มิดไปเนาะพี่น้องมิดไปได้อยู่มื้อนึงเนาะแล้วก็มื้อคืนนี้เพิ่นก็ได้แชทมาตืมเนาะสวัสดีครับแล้วก็ครูดอยก็ยกโป้มาเนาะยกโป้ไปแล้วก็สวัสดีครับเพิ่นก็สบายดีอีกเทื่อนึงเนาะแล้วครูดอยว่าครับมีอะไรครับแล้วเพิ่นก็ตอบมาว่าไม่มีอะไรแค่ทักทายเพื่อนใหม่ไงแล้วครูดอยก็ว่าครับส่งรูปให้ดูหน่อยครูดอยก็ยังบ่ลืมคำถามเก่าเนาะคืออยากให้ส่งรูปมาให้เบิ่งหั้นนะแล้วบัดนี้ <coughs> เพิ่นปลายเบี่ยงเนาะเพิ่นบอกเพิ่นถามครูดอยว่า นายอยู่ที่ไหนครูดอยก็ตอบว่าลาวแล้วบัดนี้เริ่มตั้งแต่คำถามตัวนี้เนาะพี่น้องคือลาวมาถามครูดอยคืนว่านายอยู่ที่ไหนว่าครูดอยก็ได้คือเมื่อวานนั้นครูดอยก็ได้ตอบไปแล้วว่าครูดอยอยู่ลาวเนาะแล้วยังมาถามคืนนั่นน่ะเนาะครูดอยก็ว่าลาวแล้วบัดนี้เพิ่นนั่นก็เขียนมาว่าเราเป็นผู้ชายนะเนาะครูดอยก็ว่าหลังจากที่ว่าครูดอยบอกตัวเองว่าอยู่ลาวแล้วครูดอยก็บอกว่าแล้วคุณล่ะหมายความว่าครูดอยถามลาวคืนนั่นน่ะเนาะแล้วบัดนี้ครูดอยบอกว่าให้ส่งรูปมาแล้วบัดนี้เราก็เขียนว่าเราส่งลิงก์มาเนาะพี่น้องเนาะนี่คือบนบนยกเลิกนี่เนาะบนยกเลิกข้อความนี่แต่ว่าเราส่งลิงก์มาอยู่สองสามอันนั่นแหละพี่น้องเนาะแล้วบัดนี้ ຄູດອຍສົງໄສປຶບບັດນີ້ເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າລາວສົ່ງລິງມາ ແລ້ວບັດນີ້ຄູດອຍຄິดว่ามันทำแม่งทำแม่งนะเนาะพี่น้องเนาะ สมมุติว่าຄູດອຍກົດລິງໄປ น่าจะมือถือຄູດອຍก็น่าจะโดนแฮกตามที่ว่าຄູດອຍຄິດຫັ້ນນະเนาะ แล้วบัดนี้ຄູດອຍบ่กดบ่กดเข้าไปเบิ่งลิงก์หั้นน่ะเนาะ เพราะว่าຄູດອຍค่อนข้างระมัดระวังเรื่องนี้หั้นน่ะเนาะ แล้วบัดนี้ <laughs> ลาวเขียนตอบว่า ดูได้ไหม หลังจากที่ว่าลาวส่งลิงก์มานะลาวให้ครูดอยกดเข้าไปเบิ่งในลิงก์หั้นนะ รูปของลาวนะแล้วลาวถามครูดอยว่าดูได้ไหม ครูดอยว่าไม่ได้บอกให้ส่งลิงก์เนาะครูดอยก็บอกตรงๆเลยว่า บอกให้ส่งรูปบ่ได้บอกให้ส่งลิงก์มานะเนาะ <laughs> แล้วบัดนี้ <coughs> ลาวก็ตอบครูดอยมาว่า ก็รูปมันอยู่ในเฟซเนาะ และเป็นหยังมันอยู่ในเฟซหรือว่าเป็นบ่ว่าอยู่มือถือหั่นมันสิบ่มีรูปอะนะเนาะตามที่ว่าครูดอยคิด แล้วบัดนี้ครูดอยก็ฮู้เลย ว่าต้องเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่นอนเนาะครูดอยฮู้เลยว่าต้องเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่นอน แล้วครูดอยเลยตอบไปแบบนี้เนาะพี่น้อง งั้นก็ไม่ดูแล้วครูดอยบอกว่างั้นก็ไม่ดูแล้วรูป คนไม่มีตัวตนแบบนี้ <laughs> ครูดอยบอกว่าคนไม่มีตัวตนแบบนี้ เลิกซะเด้อเดี๋ยวจะตกนรก <laughs> ครูดอยครูดอยฮู้ว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะพี่น้องเนาะครูดอยก็บอกว่าเลิกซะเด้อเดี๋ยวจะตกนรก หลังจากนั้นพี่น้องหลังที่ว่าครูดอยบอกว่าเดี๋ยวจะตกนรกเนาะคือปัจจุบันคือบ่ตอบครูดอยเลยพี่น้องนี่ แล้วก็บล็อกนี่บล็อก Messenger ครูดอยทิ่มเลยพี่น้องเนาะคือปัจจุบันนี่นี่คือบล็อกเฟซเซนเจอร์เอ่อบล็อกอัน Messenger ของครูดอยเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้เนาะถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามที่ว่าครูดอยคิดเนาะก็ถ้าครูดอยเป็นคนอื่นเนาะที่ว่าบ่ระมัดระวังหรือว่ายังบ่ฮู้เรื่องนี้นะก็อยากเป็นอยากฮู้อยากเห็นอะนะเขาส่งลิงก์มาแล้วก็จะกดเข้าไปเบิ่งลิงก์หั่นหลังจากนั้นถ้าเรากดไปเบิ่งลิงก์หั่นหลังจากนั้นเขาจะแฮ็กโทรศัพท์ของเราเนาะเขาจะแฮ็กโทรศัพท์ของเราแล้วก็หลังจากนั้นถ้าอยู่ในโทรศัพท์ของเรามีเลขบัญชีธนาคารมีหยังอะไรทำไมเขาก็จะเข้าไปแฮ็กได้หมดหั่นนะตามที่ว่าครูดอย คิดเนาะก็เป็นเรื่องที่ว่าครูดอยได้เจอมากับตัวเอง เพิ่งสดๆใหม่ๆฮ้อนๆเนาะพี่น้องเนาะก็อยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ฮู้ได้ฟังนำกัน เพื่อที่ว่าจะเป็นคติเตือนใจ โดยเฉพาะแม่นคนไทยนะพี่น้องเนาะโดยเฉพาะแม่นพี่น้องทางฝั่งไทยเฮาเนาะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเนาะพี่น้องเนาะก็คือส่วนหลายคนที่ว่าเขาเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์คือเขาจะแชทมาเป็นภาษาไทยพี่น้องเนาะคือ ตัวเป็นคนไทยโดยเฉพาะนะตามที่ครูดอยได้ยินตามที่เขาเล่ามานะเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่าเป็นความจริงหรือว่าบ่เป็นความจริงแต่ว่าตัวนี้แหละแม่นครูดอยได้ยินตามที่ว่าเขาเล่ามาว่าส่วนหลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ว่า เขาแชทหรือว่าเขาแท็กหาคนส่วนหลายเขาจะ ใส่ ภาษาไทยเป็นเครื่องมือเนาะคือการ การตั๋วยั่วการหลอกลวงนะเนาะก็คือตัวนี้แหละแม่นฝากฝากถึงพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะควรระมัดระวังเป็นพิเศษกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพราะว่าสมัยนี้มันมาทุกรูปแบบเนาะพี่น้อง เฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่คือเขาเฮ็ดทุกวิธีทางเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดทุกวิธีทางที่ว่าจะได้เงินได้เงินจากจากเฮาอะนะเนาะคือได้น้อยเขาก็เอาน้อยได้หลายเขาก็เอาหลายเนาะพี่น้องเนาะคือพวกนี้มันพวกบ่มีเวียก พวกที่ว่า ความคิด แบบว่ามีความสุขบนบนความทุกข์ของคนอื่นเนาะพวกนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มีแต่อยากออกมาเตือนเนาะนำบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุขคนนั่นแหละให้ระมัดระวัง นำกันเนาะมีสติตลอดเนาะก็สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็มีแต่ คำอวยใส่ให้พรให้หมดสุขุสุขคนจงอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขเนาะร่ำรวยทางสุขภาพแล้วก็ร่ำรวยทางเงินคำเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ